คู่ต่อไปเลยคู่เลขแห่งความแอบแซบ <laughs> ทำไมอีแม่หมอต้องทำเสียงแบบนี้ 0660 นะคะ เลขนี้แอบแซบยังไง ก็คือเลข0เนี่ยเลข0ไปติดอยู่กับเลขไหนมันจะทำลายล้างเลขนั้น เลข6อ่ะเขาเป็นเลขที่เสน่ห์แรง แล้วก็เป็นเลขที่หาเงินเก่ง เป็นเลขที่กระตือรือร้นในการที่จะหาเงิน แล้วก็ใครมีเลขนี้นะ อารมณ์จะสุนทรีอารมณ์จะดีขึ้น แล้วก็จะได้พลังงานตัวกระตุ้นให้เราเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากขึ้น คือเราจะสวยขึ้นเลยใครใช้เลขนี้จะสวยจะหล่อขึ้น แต่คือไม่ได้สวยขึ้นหล่อขึ้นแบบเจิดจ้านะ แต่เราอ่ะมันจะให้ energy แบบว่าเรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น เนี่ยนี่คือสไตล์เลข6ทีนี้เลข6อ่ะมาติดกับศูนย์มฤตยูเขาเรียกเลขศูนย์ว่ามฤตยูนะทุกคน พอมาติดกันปั๊บกลายเป็นว่าโอเคมีเสน่ห์นั่นแหละ แต่มีเสน่ห์แบบลับๆแอบๆส่วนใหญ่คนที่มีเลขนี้อ่ะส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคนก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินใช้เงินเก่งเขาเป็นเลขสุนทรีอยู่แล้วเนาะพอเขามาอยู่กับศูนย์เขากลายเป็นเงินรั่วเงินเก่ง ใช้เงินเก่งจะเหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีเหมือนจะหาเก่งนะแต่ก็ไม่มีบอกไม่ถูกทำไมมันไม่ค่อยสภาพมันไม่ค่อยคล่องก็ไม่รู้นะอ่ะ มันเป็นบางคนนะแต่ว่ามันได้แน่นอนเรื่องใช้เงินเปลืองเนี่ยคือมีแน่นอน แล้วก็ เขาเรียกว่าปัญหาแอบแซบเนี่ย 90% เลยที่แม่หมอดูมาแอบแซบนี่คืออะไรไม่คนที่มีเลขคู่นี้ติดกันเนี่ยถ้าเราไม่ไปดึงดูดคนที่เจ้าชู้อ่ะเข้ามาในชีวิตคือความรักไม่ค่อยดีอ่ะถ้าเราไม่ไปดึงดูดคนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตนะตัวเรานี่แหละมีแฟนอยู่แล้วก็จะไปแอบชอบคนนั้นแอบชอบคนนี้แปลกไหมตอนที่เป็นโสดเนี่ยก็ไม่ได้ชอบใครนะแต่พอมีแฟนปุ๊บเอ๊ะทำไมพอคบกับแฟนไประยะหนึ่งแล้วไปแอบมีอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องแอบแซบตลอดเลยหรืออีกกรณีหนึ่ง คือไปดึงดูดคนที่ แอบแซบไปดึงดูดคนเจ้าชู้เข้ามาให้เราเป็นทุกข์ระทมขมขื่นหรืออีกกรณีหนึ่งสำหรับคนโสดก็จะชอบแอบรักแอบเพ้อแอบชอบคนอื่นเขามีแฟนแล้วก็แอบชอบเขาเสียดายเขาแอบเพ้อแอบรัก อะไรประมาณนี้จะเป็นเวลามีความรักนะ จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่ไม่ได้มีความรักก็แม่หมอก็ไม่ตัดสินแล้วกันเพราะว่าถ้าลองมีความรักก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่าเลขนี้ 90% แอบแซบ เอาส้มตำไปกินคนเดียวเลยแอบแซบเลยนะคะโอเคถือว่าเป็นเลขเสียนะไม่ควรมีในเบอร์เลยเพราะว่ามันเสียทั้งเรื่องความสัมพันธ์การเงินแล้วก็ มันเป็นเลขไม่ดีอ่ะใช้เลขที่เป็นมงคลดีกว่าเนาะมีเสน่ห์แบบน่ารักน่ารักดีกว่ามีได้เงินด้วยอ่ะโอเคใครมีเลขนี้ในเบอร์นะถ้าอยากเปลี่ยนมาร้านเบอร์ดีๆ6365เลยนะเพราะว่าร้านเบอร์ดีๆ6365เนี่ย ไม่คัดเลขที่มีคู่เสียมาขายแน่นอนครับผมฝากติดตามด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ